ดวงรายเดือนนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ธนูคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง 21 พฤศจิกนะคะถึง 20 ธันวานะเป็นโหราศาสตร์สากลนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ตอนนี้ดาวสำคัญสำคัญเนี่ยไปกองอยู่ตรงในเรือนของเรื่องการเงิน การขยับขยายเรื่องการเงินนะคะ อยากจะค่าในหน้าเงินประกันเงินเครดิต กลุ่มนี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ถ้าหากว่านะคนที่เป็นราศีธนูช่วงนี้อยากจะกู้หนี้ยืมสิน เงินเครดิต หรือนะคะมีโอกาสได้โปรเจกต์งานการเงินนะคะอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะ อย่างเช่นขายบ้านเงี้ยค่านายหน้าอะไรพวกเนี้ยได้เลยนะคะ เงินที่มันเป็นลักษณะค่านายหน้า เงินต่อทอด อาจจะแค่ขายของก็ได้นะ นี่ก็นับรวมเป็นค่านายหน้าด้วยเหมือนกัน เงินที่เราเหมือนแบบซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ ค่อนข้างดีแล้ววันที่ดีที่สุดที่ดีมากๆเลยนะ ก็คือจะเป็นวันที่ 12 ถ้านับเป็นที่เมืองไทยนะคะ ต่างประเทศอาจจะเป็นประมาณคืนวันที่ 11 นะคะ ดาวพุธเดินหน้าแล้วไม่ได้ถอยหลังนะคะ ความคิดความกระจ่างใสทางด้านการงาน การเรียนรู้อะไร มันจะค่อนข้างที่จะเหมือนคิดทำแล้วมันก็จะเกิดผล แล้ววันนั้นเนี่ยองศาของดาวศุกร์และดาวพฤหัสทำมุมดีมาก ส่องสว่างในเรือนการเงิน มีโอกาสได้โชคลาภ การเงินที่คาดหวังไว้มีโอกาสสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีองศา ไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัว หรือดาวสำคัญสำคัญในตัวเองอย่างอื่น อยู่ที่ประมาณ 14 องศานะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้ แล้วก็ยังคงต้องระมัดระวังแบบสม่ำเสมอก็คือในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนการงาน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังทำมุมดีกับเนปจูน มันมีการก่อร่างสร้างตัวอะไรยังไงอย่างเงี้ยทำให้เหมือนกับมันก็ยังมีโปรเกรสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ว่านะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังชื่อเสียงนะ บางทีการขยับขยายอะไรมันอาจจะไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงเราแบบว่า ก้องกระบือไกลแบบที่เราอยากจะเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างมีความเครียด ระวังทะเลาะกับบุตรบริวารนะคะ คนที่อายุน้อยกว่ารวมถึงเพื่อนร่วมงานด้วย ต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการใช้กิจกรรมการทำอะไรก็ตามในแต่ละวัน เป็นลักษณะ live day by day ไม่ต้องไปคาดหวังสูง วันนี้ทำดีหรือยัง การทำกิจกรรมในแต่ละวันตั้งใจมากๆ มันเป็นการที่แบบเหมือนในทุกๆวันน่ะ เราจะต้องดีขึ้นทุกๆวันอะไรเงี้ย มันจะดีมากสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ เหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะในเดือนนี้เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการงาน มีโอกาสที่ถ้าอยากจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องการงานหรือเริ่มต้นงานเรียนรู้งาน มีโอกาสได้นะ แล้วก็ดาวพุธเดินหน้าแล้วด้วยนะคะ เพราะมันจะมีฟูลมูลในส่วนของเรื่องการงาน แล้วก็ฟูลมูลในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะ กลุ่มพี่น้องก็ให้ระมัดระวังความปัญหาอะไรที่มันเหมือนค้างๆคาๆแล้วพูดกันไม่รู้เรื่อง เคลียร์กันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างระมัดระวังหน่อยละกันนะคะ แต่มันเป็นช่วงที่ดีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะศึกษาหาความรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรม ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพิ่มเติมจะดีมากสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะคะ